ปัญหาเรื่องที่ดินทำกินของเกษตรกร เป็นปัญหาที่สะสมมานาน และทวีความรุนแรงมากขึ้นเป็นลำดับ จนกลายเป็นปัญหาหลักระดับชาติ โดยเฉพาะปัญหาความเหลื่อมล้ำในที่ดินทำกิน นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ กำกับดูแลสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน หรือ บจท. โดยตลอดระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมา บจท.ได้กระจายการถือครองที่ดิน ช่วยเหลือเกษตรกรและผู้ยากจน โดยน้อมนำศาสตร์พระราชา และแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินงานทุกโครงการ โดยในวงเงิน 690 ล้านบาท สามารถกระจายการถือครองที่ดิน และแก้ไขปัญหาที่ดินหลุดมือจากเกษตรกร ได้จำนวน 4,698 ไร่ โดยมีผู้ได้รับความช่วยเหลือในโครงการจำนวน 2,492 ครัวเรือน ผ่านการช่วยเหลือจำนวน 4 โครงการคือ 1. โครงการบริหารจัดการที่ดินอย่างยั่งยืน โดยดำเนินการใน 12 พื้นที่ เช่น จังหวัดเชียงราย ได้แก่ วิสาหกิจชุมชนศาสตร์พระราชา วัดพุทธอุทยานดอยอินทรี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเชียงรายอุ่นไอรัก จังหวัดนครราชสีมา ได้แก่ วิสาหกิจชุมชนไร่นาส่วนผสมเกษตรกรฐานรากช่องโคพัฒนา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้แก่ สหพันธ์เกษตรกรภาคใต้ ชุมชนน้ำแดงพัฒนา เป็นต้น โครงการแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินของเกษตรกรและผู้ยากจน ดำเนินการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรที่จะสูญเสียสิทธิในที่ดินจากการจำนองขายฝากถูกบังคับคดี รวมจำนวน 334 ราย รวมพื้นที่ 2,319 ไร่ 3. โครงการนำร่องธนาคารที่ดินในพื้นที่นำร่อง 5 ชุมชน ช่วยเหลือเกษตรกรภายใต้โครงการนำร่อง ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน จำนวน 500 ครัวเรือน เนื้อที่ 741 ไร่ และ 4. โครงการช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาด้านที่ดินจากการดำเนินนโยบายของรัฐ จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดฉะเชิงเทรา รวม 53 ครัวเรือน หน้าที่ประการสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การจัดตั้งธนาคารที่ดิน หรือองค์กรอื่นที่มีวัตถุประสงค์ทำนองเดียวกับธนาคารที่ดิน ซึ่งสอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 12 และแผนการปฏิรูปประเทศด้านสังคม บจท.จึงได้ยกร่างพระราชบัญญัติสถาบันบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน เพื่อจัดตั้งหน่วยงานที่มีความคล่องตัวในการดำเนินงาน ทำหน้าที่ในการแก้ไขปัญหา และดำเนินการเกี่ยวกับการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน และสนับสนุนให้เกษตรกรมีที่ดินทำกิน มีการบริหารจัดการที่ดินที่เหมาะสม โดยเป็นหน่วยงานที่แก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำด้านที่ดินโดยเฉพาะ สถาบันบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ตามร่างพระราชบัญญัติดังกล่าว เป็นหน่วยงานของรัฐในรูปแบบองค์การมหาชนที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติเฉพาะ โดยมีนายกรัฐมนตรีรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้ ซึ่งโครงสร้างของร่างกฎหมายดังกล่าว แบ่งออกเป็น 6 หมวด 60 มาตรา และ 1 บทเฉพาะกาล มีวัตถุประสงค์คือ 1. จัดหาที่ดินของรัฐและเอกชน เพื่อการใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ของการตราพระราชบัญญัตินี้ โดยการจัดหาที่ดินของรัฐต้องได้รับมอบหมายจากหน่วยงานของรัฐที่มีอำนาจหน้าที่ 2. จัดการกระจายการถือครองที่ดินและที่อยู่อาศัยแก่เกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน 3. ป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัยของเกษตรกรหรือผู้ยากจน 4. ส่งเสริมและสนับสนุนให้ชุมชนบริหารจัดการที่ดินร่วมกัน 5. รวบรวมข้อมูลศึกษาและวิเคราะห์ข้อมูลทางวิชาการ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการที่ดินเพื่อเกษตรกรหรือผู้ยากจนอย่างเป็นระบบ การดำเนินงานของสถาบันมี 4 ส่วนดังนี้ 1. การบริหารจัดการที่ดินและกระจายการถือครอง เพื่อทำหน้าที่กระจายการถือครองที่ดิน และส่งเสริมการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ให้แก่เกษตรกรผู้ยากจนที่รวมตัวกันเป็นองค์กรชุมชน และมีวัตถุประสงค์ร่วมกันในการใช้ประโยชน์ในที่ดิน ด้วยการประกอบการเกษตรตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. การป้องกันและแก้ไขปัญหาการสูญเสียสิทธิในที่ดิน เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่จะสูญเสียหรือได้สูญเสียสิทธิในที่ดินทำกิน จากการจำนอง ขายฝาก และการถูกบังคับคดี 3. การสนับสนุนด้านอาชีพเพื่อเกษตรกร ผู้ยากจน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ในที่ดินที่ได้รับการสนับสนุน 4. ดำเนินการด้านงานวิชาการ งานวิจัย เพื่อศึกษาค้นคว้างานวิจัยและนวัตกรรม เสริมสร้างความรู้เพื่อนำไปใช้ในการบริหารจัดการที่ดิน ให้มีการกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน ทั้งนี้ในการดำเนินการของสถาบัน จะเป็นไปตามนโยบายการบริหารจัดการที่ดิน และทรัพยากรที่ดินของประเทศ ที่คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติกำหนด โดยมีคณะกรรมการบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน กำหนดนโยบายควบคุมดูแลและการดำเนินการของสถาบัน ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ ในส่วนของทุนประเดิมในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ยังมิได้กำหนดจำนวนไว้ จึงเป็นไปตามที่รัฐบาลเห็นสมควร สถาบันจะต้องจัดทำบัญชีตามมาตรฐานการบัญชี และต้องจัดให้มีการตรวจสอบภายในเกี่ยวกับการเงิน การบัญชี และพัสดุของสถาบัน ตลอดจนรายงานผลการตรวจสอบให้คณะกรรมการทราบอย่างน้อยปีละครั้ง ประกอบกับให้สถาบันจัดทำรายงานประจำปี เสนอต่อรัฐมนตรีทุกสิ้นปีงบประมาณ ในร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้มีบทเฉพาะกาล กำหนดการถ่ายโอนบรรดากิจการ เงิน ทรัพย์สิน สิทธิ หนี้ งบประมาณ และบุคลากร ของสถาบันบริหารจัดการธนาคารที่ดิน องค์การมหาชน ไปเป็นสถาบันบริหารจัดการที่ดิน และกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน บจท.กระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมและยั่งยืน